สวัสดีจ้า สวัสดีเสาร์วันอังคาร วันที่ยี่สิบเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้า มื้อนี้ตอนเช้า เช้าประมาณสองโมงแล้วพี่น้อง อีเวียงพาพี่น้องมาเบิ่งอิหยัง อีเวียงพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่ก็คอกแบะ อู้หัวลามผลพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อวานพี่น้องเอ้ย หญ้ากำลังขึ้น งัวก็สบายแล้วบัดนี้ บ่ต้องไปเกี่ยวหญ้ายาก แต่ว่าเกี่ยวหญ้าตอนนี้ก็หญ้าหลายอยู่ พู้นพี่น้องงัวลามอยู่พู้นป่าหญ้า บรรยากาศรอบๆ เขียวขจีเบิดเลยพี่น้อง มันโดนฝน เมื่อวานนี่ตกเบิดมื้อเบิดค่ำ อีเวียงพามาเบิ่งเห็ดปวกกีกไหมพี่น้อง หมู่บักง่ายพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่ามันมันเพิ่งขึ้น เห็นบ่ดอกตุ่มๆ พู้นน่ะพี่น้อง หลายคัก พู้น พู้นน่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เห็ดปวกกีก มันมันมันขึ้นตุ่มๆน้อยๆเนาะ มันก็เลยบ่เห็น เลยบ่เห็น พี่น้องเบิ่งนะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เรื่องว่าที่ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น เพิ่นขึ้นสูงแล้วล่ะ แต่ก็อดบ่ได้พี่น้อง อ่อนซ้อนแหม นี่เป็นว่าเป็นดอก เป็นดอกตุ่มๆกำลังขึ้น พอพี่น้อง หลายอีหลีเด้ หมู่บักใหญ่ นี่พ่อ พ่อ หลายคัก หลายคัก เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่พี่น้อง คือ อยู่ อยู่โฮมไผ่พี่นี่ ปีนี้คิดว่าฝนสิดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกกีกขึ้นหลาย นี่แหละพ่อ มันเป็นเป็นดอกหน่อยก็เลยบ่ค่อยเห็นเนาะ พ่อพี่น้อง พ่อ บ่แม่นหน่อยเด้พี่น้อง เห็นยังตีขามันออก พ่อพี่น้องมึงเนี่ย พ่อพ่อพ่อ แม่นเบิด พ่อพี่น้องพ่อ พ่อ อันนี้ก็แม่น พี่น้องพ่อเบิ่งข้างข้างนี้ นี่พี่น้องพ่อกำลังขึ้น แม่นเบิดพี่น้องพี่นะ พี่น้องเห็นดอกบ่ นี่ นี่ มานายอย่าเข้ามานะ พูดนะ แม่นเบิด อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลาย กำลังสิขึ้นพุ่นนะ กำลังสิแตกดินขึ้นพุ่นนี่
ยายเวียงครับ
ครับ
คุกกี้
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ ยายเวียงครับ
ครับ
คุกกี้ข้าวกระต่ายครับ
พี่นะพี่นะพี่นะถอยถอยถอยไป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  แพนด้าพี่น้องแพนด้า ถูกเสียเยเวียง หมูป่าตะเพียนที่อั่นเอามาปล่อยไว้ก็กำลังใหญ่เลยพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ ปลา ไก่นะพี่น้องเนาะพี่น้องบ่เห็นเนาะ ปลาก็เริ่มใหญ่พุ่นพี่น้องเป็นฝูงเป็นฝูง <laughs> แต่อ่อนซ้อนเนาะ มีความสุขไปอีกแบบนึงเด้พี่น้องเนาะเฮา อายุกับไร่กับนาอยู่กับปลาพวกนี้เป็นแพเป็นแพอยู่ กล้องยายเวียงอันบ่ค่อยดีเนาะซูมเบิ่งให้เบิ่งอยู่ไกลบ่ได้ พุ่นนะ นี่คือสิแม่นกลุ่มปลานิลเนาะพี่น้อง บ่เห็นเนาะเสียดายที่กล้องยายเวียงบ่ดีกันจังไงพี่น้องพี่น้องเฮาก็สิได้เบิ่งกัน โอ้ยปลานิลแพดีเป็นตาหน่าย ผักกันจองก็เต็ม พี่น้องแวะมาไก่ไก่กะแวะมาเด้อ สุมนี่มันเป็นเพียสิได้เอายามาฉีดอยู่พี่น้องเอ้ย พี่กี้เวียงก็เป็นหน่วยเลยเด้ พี่น้อง เป็นหน่วยละ มาเก็บไปแก้วเด้อ อันอันวางหันกลุ่มกลุ่มปลานิลเนาะนี่กลุ่มปลาตะเพียน ยังเอาปลาตะเพียนกับ กับปลานิลลง อย่างละสามพันนะพี่น้อง กำลังใหญ่กำลังใหญ่ เพราะเนี่ยเอาหัวอาหารไม่กินดอกให้กินแต่หำอ่อน เพิ่นท่านได้ใหญ่ เดี๋ยวเราให้เพิ่นใหญ่อีกจากท้อโปมือแต่ว่ากะกายโปมือแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้ทางยากอยู่เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อ เดี๋ยวนี้ทางยากอยู่เวียงว่าสิไปซื้ออันหัวอาหารมาให้กินโอ้ยพี่น้องโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นฝูงเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ว่ะ เสียดายกุ้งยายอันกล้องยายเวียงซุ้มเบิ่งไก่บ่ได้เนาะ อันนี้ฝูงฝูงปลาตะเพียนน่ะพี่น้องโอ้ยตาอ่อนซ้อนหลาย เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติแหม เพราะว่าปลาปลาหญ้าปลาหญ้ามันหลายปลาตะเพียนชอบชอบ ชอบผักบุ้งชอบหญ้า แต่ใหญ่ใหญ่จักหน่อยเท่าฝ่ามือนี่บ่เหลือดอกพี่น้องหญ้านำมื้อนี้กินเบิด อันนี้หญ้ากะพุ่นน่ะหญ้าป่าเขียวอื้อตื้อ ไอ้น้ำไวๆอยู่นี่มีแต่ฝูงปลาพี่น้องมืดฟ้ามัวดินอยู่ เสียดายเนาะเสียดาย ไปเบิ่งบ่ได้ เบิ่งไกลบ่ได้ หญ้าหญ้ากำลัง ก็กำลังงาม งัวบัดนี้บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าไกลยายเลี้ยงเอาหญ้าตะเลาะนาเจ้าของ ก็ได้กินแล้วงัว ถ้าหญ้าขึ้นนี่ก็สิเอามาใส่เพิ่มอีกก็ประมาณเจ็ดแปดตัวพี่น้องให้มันได้เป็นจักสิบตัวเดี๋ยวนี้มีสี่ตัว เอามาอีกก็หกตัวเนาะ ปลาพริกเอเวียง ผลผลิตแล้วออกแล้ว ออกลูกออกผลแล้วพี่น้องเอ๋ยคุณ คุณแม่นเบิดพี่น้องปลาบักพริก กำลังเป็นหน่วย ส้นสักหลักขึ้นนิ้วมือนี่แหละ กำลังแดง เคลียร์เคลียร์ มึงปลาดอกเหลืองๆเยอะแยะ มันก็มีสีดอกเหลืองๆมันก็มีความสุขเลยพี่น้อง เห็นดอกเหลืองๆเห็นดอกไม้เนาะ ต้นหมอกฮวงกำลังเป็นหน่วย เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะ แดดว่าพี่น้อง ต้นหมอกฮวง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกที่นี่หกต้นเป็นหมอกฮวงสายสองต้น เหลือเป็นตัวแม่สี่ต้น ผลผลิตเราก็ได้กำลังจะเริ่มเป็นลูกเป็นหน่วยแล้ว อันนี้บักพริกแก้วพี่น้องบ้านนี้เอิ้นบักพริกแก้วบักพริกกันพริกเขียวไว้ตำแก้วตำน้ำพริกอย่างดี อย่างเดียว ปลาบักเขียเขีย กินบ่ทันเลยพี่น้อง นะ บ่แม่นอัน น้อยๆเด้ป่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเก็บไปตำบักฮวงแหน่เด้อ แดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง คลิปนี้เรื่องกับพามาอัปเดต พามาอัปเดต บรรยากาศตอนเช้ากับบ่เช้าปานใดเนาะก็ประมาณสองโมงกว่า อันนี้ก็ปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้งัว ตัดไปรอบนึงแล้ว นี่ก็ต้นกระทกโลกพี่น้องก็คือเสาวรสล่ะเนาะ ที่ว่าซื้อมา ต้นละห้าบาท สองต้นใส่ไว้หลุมเดียวเลย กำลังงามพี่น้องกำลังงามถือฝนเนาะ ปีนี้คิดว่าฝนสิดีหรอกเห็ดปวกกีเกิดแต่ แต่หัวปีเป็นนี่พี่น้อง นี่แม่งสิเก็บตอนเที่ยง เขานาปังเขาก็เขียว เอาปุ๋ยใส่เมื่อวานนี่พี่น้องใส่สองรอบนี่รอบที่สองละ บ่ใส่เบิด ใส่สองไห้หนึ่ง มะม่วง มะม่วง มะม่วงอันนี้มะม่วงแก้มแดงเงี้ย สุกหลายหน่อยตัวนะ บรรยากาศบ้านเฮาตื่นขึ้นมากะ ก็มีความสุขคนละแบบกับในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในเมืองกะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องไปทำงานค่ำมาก็กลับห้อง บ้านเฮากะ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนี่ก็ดีแบบแบบนึงหลังจากใช้ชีวิตในเมืองมาโดนแล้วเนาะ <laughs> เขาหน้าปังทั้งอันเพิ่นเฮ็ดก่อนน่ะเพิ่นก็เริ่มเริ่มสีเหลืองแล้ว อัน นี่ยังบ้านรุ่นหมู่ มะม่วง มะม่วงแก้มแดง คลิปนี้ก็สิจบ ด้วยคลิป ด้วยสีเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝาก ช่องแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บไปเลยจ้า พร้อมได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า